ครับสวัสดี เอฟ ซี ที่รักทุกท่านนะครับ ก็เป็นเวลาหลายวันที่อาจารย์วูดดี้ไม่ได้มาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องการเพาะถั่วงอกนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ อากาศกำลังเริ่มเปลี่ยนแปลง นะครับ ช่วงต้นเดือนมีนานี้ เป็นช่วงที่อากาศกำลังเปลี่ยนเข้าสู่ฤดูร้อน ฉะนั้นแล้ว ผมอาจารย์วูดดี้ก็จะมีเรื่องมาบอกกล่าวสำหรับ เอฟ ซี ของเราทุกท่านนะครับ ช่วงนี้อากาศจะเปลี่ยน ทั้งอากาศทั้งน้ำจะทำการเปลี่ยนแปลง ซึ่งจะมีผลกับคนที่ทำการเพาะถั่วงอก นะครับ น้ำก็จะอุ่นขึ้น จะเป็นน้ำบาดาลหรือจะเป็นน้ำประปา ก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลง ฉะนั้นแล้วก็ขอให้ท่านรับมือให้ดีนะครับ ก็ มีที่ กักเก็บน้ำ เพิ่มขึ้น นะครับ มีแท้งน้ำหรือยังนะครับ สถานที่ ก็เป็นเรื่องสำคัญ การที่ถั่วงอกเน่านี้สถานสถานที่นี้นะครับ ก็หมายถึงว่าโรงเพาะของเรา ก็มีส่วน เป็นอย่างมากเลยนะครับ ที่ทำให้ถั่วงอกเน่า ฉะนั้นแล้ว ท่านลองไปสำรวจดูหลังคาโรงเพาะของท่านนะครับ ใช้บันไดปีนขึ้นไปยืนดู ช่วงที่อากาศร้อนจัดร้อนไหม ถ้าอากาศร้อน เราก็ทำการปรับปรุงโดยการหา วิธีการปิดให้อากาศเย็นถ่ายเทสะดวกโรงเพาะที่ มีการปิด ไม่ให้อากาศระบายนะครับ เราก็ต้องหาวิธีการให้อากาศระบายถั่วงอกถึงจะ ไม่เน่านะครับ เราถึงจะได้มี ถั่วงอกส่งให้ลูกค้าทุกวัน อีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือเกี่ยวกับเรื่องการปรับ ที่เราปรับการให้น้ำถั่วงอกตั้งแต่ ช่วงฤดูหนาวเป็นต้นมานะครับ จากที่เราปรับเคย ช่วงกลางคืนที่เราเคยให้น้ำจาก ทุกๆสองชั่วโมง เราก็จะปรับห่างเป็น ทุกสามชั่วโมงหรือทุกสี่ชั่วโมง ฉะนั้นแล้วก็ขอให้ท่านปรับกลับมาเหมือนเดิมนะครับ ให้เป็นการให้น้ำทุกๆสองชั่วโมง นะครับ อย่างน้อยนะครับก็คือถ้าเป็นการเพาะตั้งแต่วันละหนึ่งร้อยกิโลเป็นต้นไป ก็ควรจะให้น้ำอย่างน้อย ครั้งละสองนาที นะครับ พูดถึงเรื่อง การให้น้ำถั่วงอกหรือการทำฟาร์มนะครับ มีหลายคนที่โทรมาปรึกษาผมก่อน และก็ที่ทำแล้วค่อยค่อยมาปรึกษานะครับ เอาอย่างนี้นะครับ วันนี้ผมจะให้ความรู้เกี่ยวกับสเปคของการทำถั่วงอกใน อัตราหนึ่งร้อยกิโลต่อวัน นะครับ ที่ท่านทำบางคนทำมานะครับ ใส่ ท่อเมนเป็นท่อขนาดหนึ่งนิ้วบ้าง ขนาดนิ้วครึ่งบ้างนะครับ บางคนก็ใช้ปั๊ม ขนาดหนึ่งแรงบ้างขนาดสองแรงแต่คุณภาพในการปล่อยน้ำครั้งหนึ่งเป็นการปล่อยน้ำในคุณภาพที่ต่ำนะครับสเปคไม่ถึง นั่นหมายถึงว่าท่านได้ทากาวท่านได้ลงทุนติดตั้งเรียบร้อยแล้วถ้าทำการรื้อทีหลัง มันจะทำให้เราเสียเงิน โดยใช่เหตุ นะครับ ผมจะบอกสเปคที่ถูกต้องนะครับการทำถั่วงอกที่ถูกต้อง ยกตัวอย่างที่หนึ่งร้อยกิโลนะครับคนที่เริ่มต้นทำใหม่ๆแล้วเก็บรวบรวมเงินได้แล้ว เริ่มที่จะต้องทำฟาร์ม นะครับให้ฟังผมทางนี้นะครับท่านจะได้ไม่ต้องเสียใจแล้วก็เสียเงินทีหลัง ปั๊มน้ำต้องเป็นปั๊มน้ำสองแรง นะครับสองแรงต้องให้น้ำตั้งแต่สี่ร้อยลิตรต่อนาทีเป็นต้นไป อาจจะเป็นสี่ร้อยแปดสิบ ห้าร้อยนะครับถึงแปดร้อยลิตรต่อนาที นะครับนี่คือคุณลักษณะของปั๊มสเปคของปั๊มต้องเป็นแบบนี้ ฉะนั้นแล้วท่อเมน นะครับควรจะเป็นสองนิ้ว ต่อมานะครับขอให้ท่านใช้แค่สี่หัวนะครับ ฉะนั้นแล้วถ้าใครที่ทำแบบระบบกระบะหัวหนึ่งนี้ก็จะได้หนึ่งร้อยกิโลต่อวัน นะครับ ให้ต่อแค่สี่หัว ให้ปล่อยน้ำสองนาที นะครับ ถ้าเกิดสมมุติว่าท่าน ใช้ปั๊มสองแรง โดยที่ต่อหัวบัวนะครับ มากกว่าสี่หัว ท่านจะต้องผิดหวังทีหลังเนื่องจากว่าการให้น้ำไม่เพียงพอ ฉะนั้นแล้วตั้งแต่ แทงน้ำ ปั๊มน้ำท่อเมนในการโหลดลงนะครับไปถึง ถั่วงอกนี้จะต้องทำให้ถูกต้อง นะครับ แทงน้ำตั้งแต่ สองพัน ลิตรเป็นต้นไป ปั๊มน้ำ สองแรงปล่อยน้ำสอง สี่ร้อยลิตร ขึ้นไปนะครับปล่อยน้ำสี่ร้อยลิตรขึ้นไปต่อนาที ท่อเมน เป็นท่อสองนิ้วโหลดลงมาเป็น สี่หุ่น นะครับ ให้ใช้แค่สี่หัวพอในการเริ่มต้นเพาะใหม่ๆจนท่านเก่งแล้วนะครับค่อยว่ากันทีหลัง ขอให้ท่านเก่งในเรื่องการเพาะก่อนเก่งการให้ฮอร์โมนเก่งการดูแลการดูสภาพภูมิอากาศ นะครับการล้างส่งลูกค้าล้างเป็นหรือยัง ถั่วงอกเน่าไหมถั่วงอกนิ่มถั่วงอกดำไหมเมื่อไปอยู่กับลูกค้าถั่วงอก ลูกค้าพอใจไหม ตรงนี้ต่างหากที่เราจะต้องคำนึงถึงเป็นหลัก มีคนถามว่าทำไมอาจารย์วูดดี้ถึงแนะนำให้ใช้แท้ง สองพัน ลิตร คืออย่างนี้ครับ วิธีการเริ่มต้นเพาะถั่วงอกใหม่ๆ ถ้าเรามีปั๊มขนาดสองแรง ปล่อยน้ำ สี่ร้อย ลิตร นะครับ สี่ร้อย ลิตร ปั๊มน้ำนี่ สี่ร้อย ลิตรต่อนาที ปล่อยน้ำสองนาที นาทีหนึ่ง นะครับ เฉลี่ยหัวบัวเฉลี่ยอยู่ที่ นาทีละหนึ่งร้อย ลิตร ถ้าเราปล่อยสองนาที หนึ่งหัวบัวหรือหนึ่งแถวเนี่ยของถั่วงอกนี้จะต้องได้รับอย่างน้อย สองร้อย ลิตร ต่อครั้ง ทุกๆสองชั่วโมง เห็นไหมครับ ฉะนั้นแล้วสองนาทีนี้มันจะต้องมีน้ำอย่างน้อยแปดร้อยลิตร แท้งน้ำของเราพอไหมนะครับ ถ้าเกิดสมมติว่าแท้งเล็กกว่านี้อาจจะไม่เพียงพอ นะครับ ในอนาคตเราอาจจะปรับเป็นวันละสองร้อย กิโลต่อวัน ซึ่งแท้งน้ำก็ยังสามารถใช้ได้อยู่ เราก็มาปรับสภาพที่ปั๊มน้ำอย่างเดียว มันต้องใช้เวลานานใจเย็นๆนะครับอย่าใจร้อน ขอให้ทุกท่านใจเย็นๆ อยู่กับถั่วงอก อยู่กับอุณหภูมิ อยู่กับน้ำ อยู่กับฤดู ให้ครบฤดูก่อนแล้วท่านจะเก่ง ท่านจะเป็นมืออาชีพ แล้วก็ร่ำรวย กับอาชีพนี้ เดี๋ยวผมมีตัวอย่างในการ ในการทำ ระบบท่อน้ำ ให้ท่านชมนะครับ พอดีผมได้ไปปรับปรุงแล้วก็ไปขยาย ฟาร์มให้กับคุณศรีนวลที่อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ นะครับ คุณศรีนวลได้ทำการติดต่อผมมาว่าอาจารย์หนูจะเพิ่มอีกสักสองร้อยกิโล หนูหนูจะควรจะทำยังไง นะครับผมก็เลยแนะนำว่าในห้องห้องหนึ่ง ไม่สามารถที่จะทำได้มากกว่าสองร้อยกิโลถ้าจะทำการขยายควรจะสถานที่ที่จะต้องโล่ง นะครับเนื่องจากว่าตั้งแต่เดือนมีนาเป็นต้นไปนี้นะครับ จะเข้าสู่ฤดูร้อน ฉะนั้นแล้วอากาศในห้องจะร้อนมากถั่วงอกจะเน่านะครับถั่วงอกออกมาสวยงามวันที่สองวันที่สามเริ่มเน่าแล้วเนื่องจากว่า อากาศอบอ้าวนะครับไม่ถ่ายเทฉะนั้นแล้ว ผมก็เลยได้ไปทำการปรับปรุง แล้วก็ขยายออกมาด้านนอก นะครับเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกัน
ศรีนวลฟาร์มนะคะ วันนี้ได้เชิญอาจารย์วูดดี้ ให้มาดูมาดูกิจการฟาร์มของหนูอะค่ะ คือตอนนี้จะให้อาจารย์ท่านดูว่า สามารถที่จะขยายจาก สองร้อย เป็น สี่ร้อย โลได้ไหม คือตอนนี้อาจารย์กำลังดำเนินการอยู่ค่ะ ยอด สองร้อย โลวันนี้นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ อาจารย์อาจารย์วูดดี้ท่านได้มาทำให้แล้วค่ะ ยังไงก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ถ้ามีข่าวสารอะไรดีๆ ก็แนะนำได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับนั่นก็เป็นตัวอย่างเล็กๆน้อยๆในการทำระบบน้ำ และก็การดูแล การปรับปรุงนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามขอบคุณทุกท่านที่ให้กำลังใจ ผมอาจารย์วูดดี้และทีมงานถั่วงอกเทวดา ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปต่อไป อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อคนที่เรารักเพื่ออาชีพ เขาจะได้มีอาชีพเขาจะได้มีช่องทางทำมาหากิน ขอให้ทุกท่านโชคดีร่ำรวย ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ วันนี้คุณศรีนวล
วันนี้เรามาฉลองย้ายฟาร์ม
เตรียมเตรียมอาหารต้อนรับ ผลไม้ขนมหวาน
ลูกท้อแต่เราไม่ท้อ
<laughs> มีไก่ย่างนะครับแล้วก็มีลาบโอ้โหสุดยอด
เอาข้าวไรเบอรี่มาให้ศรีนวลด้วยไปนครนายกมาเหรอค่ะ
ขอบคุณขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับขอให้เจริญรุ่งเรืองร่ำรวยครับ